The matter what matters to you.
What's up? Nothing much. ได้ศัพท์จากข่าว สวัสดีค่ะ มายเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่ในวัยกำลังจะเรียนจบวัยทำงานหรือว่าต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องไปติดต่อคนนะคะอาจจะต้องเขียนอีเมลส่ง request อะไรบางอย่างเช่นสมัครงานส่งเมลให้ลูกค้าส่งเมลติดต่อ partner ยิ่งถ้าเป็นบริษัทต่างชาติก็อาจจะต้องเขียนให้เป๊ะระดับหนึ่งเพราะศัพท์ในวันนี้นะคะไมค์ก็เลยอยากจะมาสอนวลีที่ใช้บ่อยๆในการเขียนอีเมลที่ค่อนข้าง safe ดู professional แต่ก็ยังดู friendly ค่ะ มาจะเรียงจาก introduction body และ conclusion นะคะเริ่มจาก introduction ถ้าเราอยากเริ่มต้นด้วยความ friendly เราก็สามารถเขียนได้ว่า I hope this message finds you well ซึ่งมันค่อนข้าง equivalent to I hope that when you receive this communication or email you are in good health and life is generally good for you ก็คืออ่ะหวังว่าจะสบายดีนะหรืออาจจะแปลว่า I hope you are not bothered by this email ซึ่งความจริงแล้ววลีที่บอกว่า I hope this email finds you well เนี่ยเขาบอกว่ามันก็ดูเป็นทางการดีแต่มันอาจจะถูกใช้จนเกลื่อนหรือเปล่าเราก็สามารถใช้ประโยคอื่นๆได้เช่นกันที่เป็น alternative ได้อย่างเช่น I hope you are having a productive day เอาจริงๆถ้าแปลแบบตรงตัวเลยมันก็จะแปลประมาณว่าหวังว่าวันนี้ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะหรือ I hope you are having a wonderful day หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ดีหรือถ้าอยากจะให้ดู friendly มากๆก็อาจจะพูดเลยว่า Happy Monday แล้วค่อยมีประโยคต่อไปก็คือสวัสดีวันจันทร์เอาจริงๆประโยคนี้เหมือนพยายามจะทำให้วันทำงานหรือว่าต้น week เนี่ยมันดู uplifting มากขึ้นมีอีกอันนึงก็คือ Hope this work week is treating you well หวังว่าอาทิตย์นี้กำลังโอเคสำหรับคุณนะซึ่งประโยคเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นประโยคที่เอาไว้เริ่มต้นอีเมลนะคะส่วนมากเนี่ยถ้าสมมติเราติดต่อคนในที่ทำงานของเราเองถ้าเป็นบริษัทใหญ่นะคะหรือว่าติดต่อคนนอกเราก็สามารถเริ่มต้นด้วยคำเหล่านี้ได้อ่ะซึ่งถ้าสมมติว่าอีเมลไปหาคนที่ไม่รู้จักเลยอาจจะต่อด้วย allow me to briefly introduce myself ก็คือขออนุญาตแนะนำตัวนะคะแล้วก็สามารถบอกชื่อตำแหน่งอย่างเช่น Allow me to briefly introduce myself. My name is Gasira and I'm อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าอยากเข้าเรื่องเลยก็เขียนเลยว่า I am writing to inquire about จุดๆคำว่า inquire เนี่ย I N Q U I R E แปลว่าสอบถามนะคะฉันเขียนมาเพราะว่าอยากจะสอบถามเรื่องอ่ะถ้าเป็นตัวอย่างก็คือ I'm writing to inquire about the job posting for the store manager position หรือถ้าเราอยากจะเขียนอีเมลเพื่อติดต่ออะไรบางอย่าง เราก็เขียนเลยว่า I am contacting you about จุดๆหรือถ้าเราเขียนอีเมลไปเพื่อตามงานเนี่ย เราอาจจะเขียนได้ประมาณว่า I'd love an update on งานอะไรบางอย่าง อ่ะ อันนี้คือการเริ่มต้นประโยคก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะคะ ซึ่งพอเราเขียนเรื่องทั้งหมดไปแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะปิดจบ สมมติว่าเราส่งอีเมลไปเรื่องอาการขอ partner เราก็อาจจะพูดได้ว่า let me know if it's of interest to you ก็คือสามารถบอกได้เลยนะถ้าคุณสนใจ หรืออันนี้ใช้บ่อยมากคือ looking forward to hearing back หวังว่าจะได้รับคำตอบจากคุณ อีกอันนึงเนี่ย อันนี้เป็นประโยคที่เขียนเมื่อเราต้องการ feedback มากๆ ก็คือ I value your feedback so let me know what you think ซึ่งก็คือคิดยังไงก็บอกมาได้เลยนะ feedback ของคุณมีความหมายมากๆเลย ประโยคต่อไปไมค์ก็จะใช้บ่อยเหมือนกันก็คือ if you have any questions please feel free to let me know ก็คือถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้เลยนะคะ และอีกอันหนึ่งที่ใช้บ่อยมากๆจริงๆคือ please do not hesitate to contact me if you have any questions or concerns ซึ่งมันก็แปลว่า เฮ้ย ไม่ต้องลังเลที่ติดต่อมาเลยนะ ถ้าหากมีคำถามหรือมีความกังวลอะไรใดๆ อันนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราติดต่อไปเพื่อขออะไรบางอย่าง หรือว่าอาจจะอยากขอสปอนเซอร์อยากติดต่องานใครนะคะ ซึ่งในประโยคนี้มีคำที่น่าสนใจก็คือ hesitate H E S I T A T E hesitate hesitate เนี่ยมันแปลว่าลังเลนะคะอ่ะสำหรับประโยคสุดท้ายปิดจบก่อนที่เราจะลาจากกันไป ก็คือ thank you for your time and consideration มันก็แปลตรงตัวเลยว่าเราก็ขอบคุณสำหรับเวลาและการพิจารณาของเขานะคะ ซึ่งมันเป็นการที่ปิดจบแบบมีมีความ considerate กับเขาแหละที่เฮ้ยขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์อ่านทั้งหมดนี้ ซึ่งมันก็เป็นการปิดจบก่อนที่เราจะลาจากกันไป โอเค อันนี้เนี่ยมันก็จะค่อนข้าง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ประมาณนึงนะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองเขียนแบบจริงจังเนี่ย อยากให้ลองดูตัวอย่างเยอะๆ เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์บริบท แล้วก็ที่สำคัญคือเราควรรู้ว่าเราส่งถึงใครนะคะ แต่วลีที่มายเอามาแชร์ในวันนี้เนี่ย มันก็จะค่อนข้างเบสิกที่สามารถใช้ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อความทั้งหมดเนี่ยมันดู friendly มันดูมีความ professional นะคะอ่ะ What's up ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แล้วก็สามารถติดตามรายการ What's up ได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast นะคะ แล้วเจอกันค่ะ